ใช่ ดึงแข่งกัน ได้บ่ ยาท่าอะไรบ่ ยัง ท่าอะไรบ่
หายแล้วสวัสดีครับ
ดีครับ พี่ใส่ ยา
น้องเมดสวัสดีครับ สวัสดีครับลุง อ้าว สวัสดีครับหล่อๆสิ โอ้โห มา ไห่หน้าพี่น้อง
ว่าเขาคิดเพื่อน อ่ะ เอามันไปใส่เป็น มา มาดึง ดึง ดึงซอยกันนะบุตรมาดึงช่วยกัน อาบุตรจังหวะมาดึงช่วยกัน
เฮ็ดหยังนะ
บุ
กินมะม่วงสุกกันนะพี่น้อง
ตร จังหวะมาดึงช่วยกัน
อันนี้สิเป็นเขาเนาะพี่น้องเขาแตกเขางอกแล้ว
ยาย
มะม่วงก็สิอยู่ อันนี้อาเนาะพี่น้องเพิ่นสิต่อยมะม่วง
ไปไงเนี่ย
เอาให้มันเข้าก่อนที่แหละ มะม่วงอ่ะมันบ่ทันได้ <laughs> มันบ่ทันได้เข้ากระป๋อง ว่างใส่ขั้นคู่มันก็ได้นั่ง หัวมาทาง หน้าผากก็ได้เว้ย ไม่ที่มาทางหน้าผากกันนี่
เด็กเด้อตาล้างไว้แน่ได้ดิ
มันมีตาหลังบ่
อุ้ยเอาอาจารย์น้องหน่อย ขาหน่อยนะ
โอ้ผมมองก็สุดหลาย
ได้งานทั้งเครื่องค่ะ
เอาไว้ตั้งไว้ขาน้องเลย
มองเก็บแดง
ขาน้องไง
กำลังเก็บมาได้แล้ว หนึ่ง หน่อยหนึ่งโอ้ยหล่นเลย มุนคักๆบ้าน ตอนนี้บรรยากาศก็สิครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง สิบ่เห็นแดดเลยมื้อนี้สิบ่แดดคือแต่ละมื้อเนาะ แต่ละมื้อสิแดดแห้งหลายแดดจนว่า ปวดหัวพุ่นละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นครึ้มๆเนาะ คือฝนสิตกแต่ก็ยังบ่ทันตกเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อก่อนนี่ตกทางอื่น แต่ฟังในข่าวกรมอุตุเพิ่นสิ ว่า วันที่5ถึงที่9พุ่นว่า นี่ก็เริ่มมื้อแรกเนาะวันที่5จักสิตกหรือบ่ตก คันตกก็จักสิตกทางใดก่อนเนาะพี่น้อง ข้าวแห้ง โอ้ย ข้าวแห้งก็มาเลย
จับมันขึ้นได้บ่ นี่หัวค้านไปเบิดนั่น เร็วอย่าไปกุ๊กมึง
พวกจอมป่วนสองตัว
ตามนั้นแหละ
อย่าหมอกลูกน้ำด้วยนะน้องเมดลูก เมดถอยก่อน ถอยก่อน โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC ที่ฮักแพงทุกที่ฮักแพงเคารพรักทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสะไภ้อุบลสาวลาวเนาะพี่น้องเช่นเก่าเนาะเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็ ก่อนอื่นหมดก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปของสะไภ้อุบลสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึง ที่ว่ามี FC เพิ่นถามมาเนาะพี่น้องเนาะว่า อายุสะไภ้อุบลสาวลาวนี่ จักปีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจะผู้ต่อยมะม่วงก็จะเป็นมาต่อยใกล้หัวเด้ ต่อยไปใกล้ๆในท่อนค่ะหน่อย อัน แม่น้องเมย์มาเก็บมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บมะม่วง แล้วก็ มาเบิ่งเขานำพี่น้องเขาหน้าหว่านที่ว่าแม่น้องเมย์เฮ็ดปีนี้เนาะ กับบ่าวเคยลาวเนาะแต่ว่าหว่านเอาพี่น้องเพราะว่า หว่าน ประมาณ3 ไร่กว่าๆนี่แหละพี่น้อง เด็ก จอมป่วนทั้งหลัง <laughs> สองคนเนาะ เฮ็ด หน้าหว่านบ่ได้ดำเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่หลายคนมันก็สิยุ่งยากแน่เพราะว่าแม่น้องเมย์เฮ็ด กรีดยางนำแน่แล้วก็เฮ็ดมันนำแน่เนาะก็ส่วนนาก็สิคือสิหว่านเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิบ่ทันเนาะสองคน แต่ว่านานี่ น่าสิดำกับหลานอีกเนาะ อยู่ ภาคหวยหาไหลเพิ่นว่าตอนนั้นสิดำเอา บางคนก็ว่าอุ้ยจักสิเฮ็ดอิหยังเด้นาก็ซ้ำก็ซื้อข้าวกินเนาะก็ความคิดคนเฮาก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง การเฮ็ดนาคือหมายความว่าเฮาซื้อข้าวไว้กินเทื่อเดียวหั้นนะพี่น้องเฮาก็ลงทุนแหน่จักหน่อยเนาะ แต่บางหม่องก็เพิ่นที่นี่คือนาของเฒ่าแก่เนาะแต่ว่าบ่ได้เช่าเพิ่นบ่ให้เช่าเนาะพี่น้อง แต่บางคนก็ว่าซื้อข้าวสารเป็นสอบโลกก็แม่นอยู่ค่ะ ก็ซื้อก็ซื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้ก็ คือเวลาเราเห็นข้าว เป็นเม็ดเป็นหน่วยเฮาก็ภูมิใจหรือว่า คือแม่น้องเมย์นี่เฮ็ดนามาแต่ข้าวน้อยจนใหญ่เนาะพี่น้องจังได้ จน17 18 ปี จังได้เซาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่ก็ได้มามีครอบครัวเนาะ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะพี่น้องก็เลย มันมีความภูมิใจ เวลาเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเวลาได้รับผลแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็ ภูมิใจนะพี่น้องว่า ก็ดีกว่าเฮารอเงิน ไปซื้อกับข้าวก็แม่นอยู่ก็ง่ายพี่น้อง แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองลงมือเฮ็ดเองนี่มันสิภูมิใจกว่าเนาะพี่น้องเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าถึง อายุเนาะอายุของสะไภ้อุบลสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเมธสวัสดีครับน้องวุฒิเนาะอันนี้
สวัสดีครับ
เป็นหลานเนาะพี่น้องอันนี้คือลูกไส้หละลูกไส้โทนของแม่น้องเมย์ <laughs> ไปขึ้นก่อนแม่ไป
เงี้ยว
ขึ้นก่อนแม่ขึ้นก่อนแม่ลูก
มา เอามาเอามาของงา
ของเล่นของเล่น ให้ขึ้นไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างล่างยุงหลาย ก็สิมียุงแน่เนาะ กำลังเว้ามาถึง <laughs> มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ จะมาเว้าถึงอายุเนาะอายุของสะไภ้อุบลสาวลาวโอ้ เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย หลายปีแล้วเนาะ <laughs> กะสิเกิดปี225เนาะพี่น้อง 224 25 25เป็นน้องพอน้องเมย์ปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไหลแล้วก็สิประมาณ30 37 38นั่นแหละพี่น้อง ถ้าคิดบ่ผิดเนาะถ้าบวกลบคูณหารบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โดยเนาะพี่น้องเนาะ38ปีพี่น้อง ถ้าสิคิดใส่ นั่นแล้วแต่บ่รวม เดือนเกิดเดือนหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ38ปีโอ้หลายแล้วพี่น้องเลย อายุก็สิเข้า40สิเข้าครึ่งขอน ก้นละขอนละคือหมอละบุ เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บอกแล้วกันเนาะอายุเป็นเพียงตัวเลขเด้อพี่น้องจิตใจสำคัญแห่งที่สุดเนาะ จิตใจสำคัญ แห่ง อายุเป็นเพียงตัวเลขเพิ่นว่าเนาะพี่น้องถ้าใจเฮา สิเห็นหยังมุ่งมั่นมีกำลังใจก็สามารถ ดำรงชีวิตอยู่ได้เนาะพี่น้องโอ้ยอย่ามาต่อยใกล้หัวขาน้อยหลายอย่าไปอีกแน่ มาต่อยเอาม่วงสุกเนาะพี่น้องม่วงสุกหลายหลายนี่ไฮหน้านี่พี่น้อง มองแม่น้องเมย์เคยมาต่อยรอบก่อนเนาะแต่ว่าสิเป็นม่วงซอรุ่นก่อนอันนี้สิเป็นม่วง ม่วงอุ้มม่วงแก้วเนาะ ลงมากับ อาเลยกะ พวกลูกชายเนาะพี่น้อง มาหาหน่อไม้เลยมาแต่หาหน่อไม้กันเลยสิมาต่อยหมกม่วง ขึ้นเมื่อเนาะ ต่อยลงมาเลยนะ ต่อยก็ขึ้นแน่คือบ่เอาอันนั้นแนวใส่
อืม
มันจัง
มันหนัก
บ่ตกบ่ซ้ำ
ใส่บ่เป็นมันหนักโพด
บ่มีแนวอันนั้นเนาะ กระตอง โดยเนาะพี่น้องก็สำหรับFC ที่เพิ่นถามว่าโอ้ยสมัยยังน้อยอันสาวปองเพิ่นดื้อบ่บ่ดื้อเนาะพี่น้องเนาะ น้องนุ่งแต่ละคนก็ สิบ่มีไผค่อยดื้อเนาะ สาวปองเพิ่นสิเป็นคนบ่ปากแล้วก็ เป็นคน เงียบๆ คันคือบ่ถือใจเพิ่นหยังเพิ่นสิบูดใส่เฮาเลยเนาะพี่น้องจังว่า สายาเพิ่นได้ว่าชื่อ สะบูดพอในห้องแต่อีบูดอีบูดนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเป็นคนบ่ค่อยปากเป็นคนบ่ค่อยอันนั้นเนาะ อันตะข้าวตะกี้ไปน้ำพี่น้ำน้องก็คันเพิ่นเครียดเพิ่นก็สิบ่ปากนะพี่น้องก็สิบูดใส่โลดนะ <laughs> เลยเอิ้นว่าบูดบ่ดื้อแต่ว่า บ่ดื้อบ่มึนเนาะพี่น้อง นั่นคือว่าเพิ่นไปโรงเรียนไปโรงเรียนตะกี้ก็บ่ได้เงินจักกีบดอกพี่น้องเพราะว่าบ้านแม่น้องมีสิเอิ้นเงินกีบเนาะ สิบ่ได้เงินไปจักกีบไปโรงเรียนก็ดิ อะไรจะห่อข้าว อันแจ่วปลาอีเตา พี่น้องบางคนก็สิบ่ฮู้ว่าปลาอีเตาคือปลาหยังเนาะพี่น้องปลาซิว ปลาซิวที่เพิ่นไปเฮ็ดเป็นปลาอีเตา สิตากแดดให้จังใดดอกพี่น้องตำนะเวลาน่ะมันสิเฮ็ดแจ่วไปแต่ว่า แม่บ่เฮ็ด หมู่เพิ่นเอาไปเนาะคือนางอินหมู่สมัยเรียนแม่น้องเมย์เนาะเพิ่นสิถือไปใส่แจ่วแต่ว่าแม่น้องเมย์ ก็ถือว่ามักพี่น้องมักแจ่วปลาอีเตาเนี่ย ถ้าอินเบิ่งเฮาอยู่กะเฮายังบ่ลืมด้วยแจ่วปลาอีเตาตัวนะ <laughs> ถ้ามีโอกาสสิเมื่อกินน้ำอีกเด้อ รอโควิด ด่านเปิดซะก่อนโควิดซ่าเนาะสิเมื่อกินแจ่วปลาอีเตาน้ำหมูอีกเนาะยังขึ้นฮอดอยู่ เพราะว่าอันเข้าไปโรงเรียนตะกี้นี่ ถือแต่แจ่วปลาอีเตาแจ่วปลาแดกเนาะไปโรงเรียน <laughs> ย่างไปได้พี่น้อง นัดกันแล้วมื้ออื่นตัวสิได้ยังบ่จักก็คือบ่สิบ่นอกเหนือจากแจ่วเนาะพี่น้องกับต้มไข่ไข่ก็คือไข่ ที่เฮาเลี้ยงธรรมชาติเองเนาะพ่อแม่เพิ่นสิเป็นคนมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหลายเนาะ เลี้ยงก็เพื่อ มา เฮ็ดเป็นอาหารเนาะแล้วก็ ถ้ามีผู้ซื้อก็ ขายเนาะคือสมัยตะกี้ก็สิบ่แพงเนาะพี่น้อง บ่ได้กินดอกข้าวต้มขนมไปโรงเรียนตะกี้มันสมัยตะกี้มันบ่ มีเพิ่นขายข้าวต้มขนมดอกพี่น้องบ่ค่อยมี ถ้าเฮ็ดก็มีแต่ขนม เทียนขนมมกขนมหยังบ้านเฮาพื้นบ้านขนมบ้านๆสมัยตะกี้เนาะ ที่ว่า ไปโรงเรียนก็ได้ ย่างแต่ว่ากับหมู่หลายคนแซวแซวเด็กน้อยเนาะ ไปโรงเรียนเนาะพี่น้อง สำหรับท่านใดสิว่าถามอายุของสะไภ้อุบลเนาะพี่น้องสาวลาวเนาะก็คือ38 ปีนะพี่น้องเนาะ สิน้อยกว่า FC หรือว่าสิ หลายกว่า FC ก็ เม่นเข้ามาบอกกับสะไภ้อุบลนี่เด้อพี่น้องเด้อ โดยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ใหญ่ก่อนย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนหลายปี คือเพิ่นว่าหั้นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ก็อย่าดอกเนาะพี่น้อง อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ จิตใจสำคัญกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจสำคัญกว่าเพิ่นว่า พอละบ่หมากม่วงนะ เก็บได้หลายปานใดแล้ว น้องสาวเนาะ เพิ่นต่อยหมากม่วง สิเอาเมือกินกับข้าวพี่น้อง หลายค่ะ หรือสิกินกับข้าว หรือสิเอามาเฮ็ดหยังบุล่ะ <laughs> เฮ็ดหมากม่วงแผ่นบ่ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีแดดหรอกช่วงมื้อสองมื้อนี้เนาะ แต่มื้อนี้ครึ้มแฮง คือฝนสิตกนี่ แดดก็บ่มีเนาะมื้อนี้ เสียงแมงหยังนะตาฮ้อง เขาสิว่าเสียงแมงจักจั่นก็บ่แม่น เสียงหยัง เงียบสงบดีเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีป่ารอบข้าง มีหนองน้ำ เงียบสงบดี เย็นดีค่ะ พร้อมพี่น้อง โดยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ที่อยากฮู้อายุแม่น้องเมย์ก็ตอบให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีเป็นพี่เป็นน้อง และยินดีที่ได้ฮู้จัก และก็ยินดีที่สิเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะ ถ้าผู้ใดมีหยังติชมแม่น้องเมย์ก็คอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าก็ย้านแบบว่าแม่น้องเมย์ก็สิบ่แบบว่าสามารถเฮ็ดให้มันถืกใจเบิดสุคนก็สิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักผู้ชมเนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะไภ้อุบลแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ โดยสบายดี